หนังไก่ทอดกรอบใครๆก็ชอบกินนะครับ ซื้อเข้ามาบางครั้งก็มีกลิ่นเหม็นสาบน้ำมัน เนื่องจากทอดไว้นานทำกินเองก็กลัวไม่กรอบไม่อร่อย วันนี้งบน้อยอร่อยด้วยชวนเพื่อนๆมาทำหนังไก่ทอดกรอบที่ง่ายที่สุดครับ ใช้เวลาไม่นาน ไม่ต้องต้ม ไม่ต้องหมักนาน ทอดแล้วกรอบข้ามวันข้ามคืน เก็บได้หลายวันเลยครับ ไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยครับ ส่วนผสมของหนังไก่ทอดกรอบนะครับ ก็มีหนังไก่ครับ หั่นเป็นชิ้นครับ ไม่ต้องเล็กมากนะครับ ล้างให้สะอาดครับ พักให้สะเด็ดน้ำเตรียมไว้ครับ แป้งทอดกรอบครับ ผงปรุงรสครับ เกลือป่น กระเทียมกับพริกไทยครับตำละเอียดรวมกันเลยครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ เตรียมภาชนะที่เราจะหมักไก่นะครับ ใส่แป้งลงไปก่อนเลยครับ ตามด้วยน้ำเปล่าครับ ค่อยๆใส่นะครับ น้ำเปล่า เราจะคนแป้งละลายแป้งก่อนนะครับ ค่อยๆใส่ไปแล้วก็ดูความข้นของแป้งนะครับ ถ้าเราใส่ไปเยอะนี่เดี๋ยวมันจะเหลวไปนะครับ ให้เราคนแป้งละลายแป้งเหลวๆนะครับ อย่าให้ข้นนะครับ แป้ง นี่ครับ คนให้มันเหลวๆประมาณนี้ครับ เป็นเส้นประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วก็ใส่เกลือป่นครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ เกลือป่น กระเทียมกับพริกไทยครับ ก็ไม่ต้องเยอะเหมือนกันครับ ผงปรุงรสครับ ก็คนให้เข้ากันครับ คนเข้ากันดีแล้วก็หนังไก่ครับ คลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วก็เตรียมไปทอดได้เลยครับ ไม่ต้องหมักไม่ต้องรอครับ ไม่ต้องเข้าตู้เย็น ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นครับ ทอดได้เลยครับ ตั้งกระทะให้ร้อนตามสูตรครับ ใส่น้ำมันครับ น้ำมันจะเยอะหน่อยนะครับ เราต้องรอให้น้ำมันร้อนได้ที่ก่อนนะครับ ร้อนจัดก่อนนะครับ ใช้ไฟกลางค่อนไปแรงเลยนะครับ ในการทอดนะครับ ไม่งั้นแป้งจะไม่เกาะหนังไก่นะครับ หนังไก่ประมาณหนึ่งกิโลนี่ผมแบ่งเป็นทอดสองครั้งนะครับ ครั้งละประมาณครึ่งกิโลครับ เพื่อนๆเช็คก่อนก็ได้นะครับ หยอดหนังไก่ไปดูก่อนนะครับ ถ้าฟู่ขึ้นมาแบบนี้ก็ใช้ได้ครับ แล้วก็ใส่หนังไก่เลยครับ ไม่ต้องใส่ทีละชิ้นนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ ไฟต้องแรงนะครับ ย้ำนะครับ ไฟต้องแรงนะครับ ไฟแรงอยู่ตลอดนะครับ ตอนนี้ เห็นน้ำมันเดือดนะครับ อย่าทอดให้คับกระทะมากนะครับ ถ้าคับกระทะมากมันจะไม่กรอบนะครับ ครึ่งกิโลนี่ผมไอหนึ่งกิโลนี่ผมทอดสองรอบนะครับ อันนี้ที่ทอดอยู่ก็ประมาณครึ่งกิโลครับ นะครับ สังเกตว่าแป้งมันจะไม่หลุดนะครับ ไม่หลุดจากหนังไก่นะครับ เมนูง่ายๆครับ ทำกินเองได้ครับ ไปซื้อเขานี่ขีดละสี่สิบห้าสิบบาทนะครับ ได้นิดเดียวครับ ทอดเองนี่ได้กินใหม่ๆ ร้อนๆหอมๆนะครับ ซื้อเขาบางทีก็ทอดไว้นานนะครับ มันจะเหม็นกลิ่นน้ำมันนะครับ เหม็นกลิ่นหืนน้ำมันนะครับ อันนี้ผมซื้อมาจากไทยฟู้ดนะครับ หนังไก่ กิโลละสี่สิบกว่าบาทครับ สี่สิบแปดบาทถึงห้าสิบบาทประมาณนี้ครับ หนึ่งกิโลก็ทอดออกมาก็จะเหลืออยู่ประมาณสามขีดกว่าๆครับ จะเป็นข้าวขายก็ร้อยกว่าบาทนะครับ ส่วนผสมก็ไม่มีอะไรมากครับ ไม่ต้องไปใส่อะไรเยอะครับไม่ต้องไปปรุงเยอะครับไม่ต้องใส่ซอสใส่ซีอิ๊วอะไรครับ แค่เกลือเฉยๆครับกับผงปรุงรสครับ แค่นี้ก็อร่อยแล้วครับ พริกไทยกระเทียมนิดหน่อยครับไม่ต้องเยอะ ความอร่อยมันอยู่ที่หนังไก่กรอบๆครับ แต่ต้องทอดให้กรอบนะครับขึ้นอยู่กับวิธีการทอดครับอร่อยไม่อร่อย ทอดกรอบๆนะครับทานกับข้าวเหนียวร้อนๆเลยก็ได้ครับจะทานกับส้มตำทานกับเมนูอะไรก็อร่อยนะครับหนังไก่ทอดครับ ทอดร้อนๆหอมๆ เนี่ยครับ พอคนมาจนจนมันเริ่มแยกชิ้นจากกันแล้วครับไม่เกาะกันแล้วนะครับ เราคนมาตอนนี้ครับ ทีนี้เราก็ไม่ต้องคนตลอดแล้วครับพอมันแยกจากกันแบบนี้นะครับเราก็ปล่อยไว้ครับ ไฟยังแรงอยู่นะครับพอมันเริ่มเหลืองนะครับ เริ่มสีเหลืองแล้วนะครับเริ่มดีดป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะนะครับ เริ่มมีเสียงดีดนะครับ ก็เราเบาไฟเป็นไฟกลางนะครับเป็นไฟกลางๆครับเบาลงมาหน่อยนึงครับ ก็คอยคนต่อไปเรื่อยๆนะครับคนตลอดนะครับตอนนี้ จะได้ยินเสียงดีดนะครับ นะครับ มันก็เริ่มไล่ความชื้นไล่น้ำมันออกจากหนังไก่นะครับ ไก่จะเริ่มลอยขึ้นมานะครับ ดูสีหนังไก่ไปด้วยนะครับ จากเสียงดีดป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะมันก็จะเริ่มเงียบนะครับความชื้นก็เริ่มน้อยลงเรื่อยๆนะครับในหนังไก่นะครับ ความกรอบก็จะเข้ามาแทนที่ครับ เนี่ยครับพอเริ่มเหลืองเราดูว่าใช้ได้แล้วนะครับ แต่ว่ายังใช้ไม่ได้นะครับยังมีเสียงอยู่นะครับ ยังไม่กรอบพอนะครับ ถ้าเราทานเลยเนี่ยได้ครับกรอบแล้วครับแต่ถ้าเราเก็บไว้มันจะคืนตัวนะครับ ช่วงนี้หลังจากว่าเสียงเริ่มเงียบนะครับเสียงเริ่มเงียบลงนะครับสีหนังไก่เริ่มเข้มนะครับก็ให้เราเบาไฟเป็นไฟอ่อนครับกลางไปอ่อนครับ ช่วงนี้แค่วอร์มให้พอน้ำมันร้อนนะครับ เพื่อเราจะไล่ความชื้นออกจากหนังไก่นะครับ ถ้าเราใช้ไฟแรงนี่หนังไก่จะไหม้นะครับ นี่ครับ ช่วงนี้เราเบาไฟนะครับ เบาไฟแล้วก็คนต่อไปเรื่อยๆครับอีกสักพักนะครับ พอเสียงเริ่มเงียบนะครับเราก็เนี่ยครับความกรอบก็มาแล้วครับ ถ้าได้ยินเสียงนะครับ ครับ ประมาณนี้ครับก็ตักพักได้เลยครับ เนี่ยครับ ความกรอบครับ พอทอดกระทะถัดไปนะครับเราก็เร่งไฟขึ้นมาเหมือนเดิมครับ ก็ใส่ลงไปเลยครับ เนี่ยครับที่เราทอดแล้วนะครับ เริ่มเย็นตัวแล้วนะครับ กรอบมากครับ อร่อยครับ เนี่ยครับเสียงกรอบครับ ง่ายมากครับสูตรนี้ครับ ใช้เวลาแป๊บเดียวครับ หนังไก่ทอดกรอบครับ สูตรทำง่ายๆครับ กรอบอร่อยมากครับ สูตรนี้เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ